สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกๆคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับในวันนี้ผมจะพาทัวร์ซึรุเดินเล่นกันนะครับ เอาละฮะมีทหารเรือมาเดินเล่นกันใน area พิเศษของเราแบบนี้ครับเราปล่อยจะไปไม่ได้แน่นอนนะครับผมก็ต้องจัดการเก็บโปสเตอร์เธอมาให้ได้นั่นเองวันนี้ครับระดับ Expert นั้นหลายๆคนผ่านยากเหลือเกินเพราะว่าจำนวนศัตรูนี่เยอะมากๆเลยนะครับผมโอ้โหซึรุมาพร้อมกับ กองทัพทหารที่ล้อมรอบเลยนะครับผมจัดไปเลยเอาละฮะวันนี้ครับผมจะใช้ทีมอะไรนะครับไปดูเพื่อนกันก่อนเลยครับผมมาผู้ช่วยใครดีนะครับผมตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้นอินเทอร์เน็ตมีปัญหาโอ้โหดูครับรู้สึกว่าจะมีแต่มาโก้นะครับผมรู้สึกว่า <laughs> มาโก้เต็มไปหมดเลยเอาละครับผมขอบคุณเพื่อนอู๋ด้วยนะครับสำหรับ โซโลอาชูล่านั่นเองนะครับวันนี้ผมจะใช้โซโลอาชูล่าไปสู้กับซึรุนั่นเองเอาละลุยกันเลย อ่ะต้องอธิบายความสามารถกัปตันอะไรกันอีกไหม <laughs> นะครับผมสำหรับโซโลอาชูล่านั้นช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครสายทักษะและก็เพิ่ม เอช พี ให้สองเท่าครับใช้ก็เป็นเพื่อนกับเป็นตัวเรากัปตันเองเนี่ยก็เป็นสี่เท่านั่นเองก็จะได้เลือดมหาศาลแบบนี้เนื่องจากผมใช้เรือ กองทัพเรือด้วยนะครับเรือทหารครับจัดไปนะครับผมนี่เลยครับได้เลือดมหาศาลมาดูกันว่า ซึรุโจมตียังไงอือหือวันนี้มีสโมเกอร์มาด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจาก ติด ติดอ่า ติดตัวละครที่เลือดเยอะที่สุด สายพลังทักษะนั่นเองนะครับก็เลยแบกมาด้วยนั่นเองนะครับนี่ไล่ไล่ไล่ เอช พี มาเลยนะครับใครใคร เอช พี เยอะมาเนี่ยผมจัดเข้าทีมหมดเลย อยากให้เห็นอะไร มากกว่าที่เราตีเขาตายตีเขาตายนะ <laughs> นะครับผมจัดไปนะฮะมันก็มันมันก็ มันก็ดูดีนะครับในทีมที่ฟาร์มไวๆแต่ว่า หลายๆคน ไม่ได้ตีแล้วร่วงไงอ่าเราก็จะได้มาเฉลยกันว่าเขา อ่าโดนโจมตีไปแล้วแล้วเขาจะสวนมายังไงอะไรอย่างนี้เราต้องตีใครก่อนให้มันตายอะไรว่าไปนะครับนี่คือการ เขาเรียกว่า วิเคราะห์กลยุทธ์การต่อสู้นั่นเองนะครับเราก็มาดูกันนะฮะ โอเค ชิลเลย ทีมเราเลือดเยอะ โจมตีไปชิลๆเลยอือหือตี เลือดเยอะไม่พอโจมตีแรงด้วยไม่เฮ่ เอาละครับสำหรับเจ้าเต่าไดเมียวสีดำครับทั้งคู่นี้ เอช พี สิบหน่วยเท่านั้นเองนี่ครับเมื่อกี้โจมตีไปหกสำหรับชอปเปอร์กัดพอยต์ครับแล้วใช้มีฮอกตีไปก็เป็นสิบหน่วยพอดีครับตายเลย ก็ใครจะดอง turn ก็อย่าลืมครับมันตีได้แค่สามทีนะ นะสี่ สี่ สี่ combo สามทีก็สิบสองหน่วยตายฮะเอาละครับเจอกับ wave ที่สี่จะเป็นโมมองก้านั่นเองนะครับเป็น ตัวละครที่โจมตียังไงอ่ะเราต้องปล่อยเขาโจมตีเราดูครับเราถึงจะรู้ไง ไม่งั้นไม่รู้หรอกนะครับผมผมจะเก็บเจ้านี่ก่อนเลย อ่าโอเคเก็บไปหนึ่งคนครับ ให้เขาโจมตีเข้ามาสามคนเลยไหม นะครับผมมาครับผมจะให้เขาโจมตีเข้ามาสามคนพร้อมกันครับแล้วเก็บเนื้อไว้ฮิวด้วย <laughs> เก็บเนื้อไว้ฮิวหน่อยมาครับสามคนนี้จะทำอะไรบ้างโอ้โหฟันกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอือหือโมมงก้าตีเรา สามพันห้าร้อยแปดสิบ เลยนะ ก็โจมตีอย่างเดียวเหรอ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรพิเศษเลยเหรอ นะครับผม เหมือนไม่มีอะไรนะฮะ เขาโจมตีธรรมดามาเลย แล้วก็หลังจากโจมตีมาแล้วก็อือหือนี่ลูกน้องก็ตีแรงนะครับผมดีนะมีเนื้อให้กินเนี่ยฮะ โอเค ไหนมาดูชัดๆอีกทีหนึ่งก็ สามพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับสำหรับลูกน้องก็โจมตีอยู่ราวๆ สองพัน เกือบ สามพัน นะครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษ เฉยๆเลยฮะตีกันสดๆเพราะฉะนั้นเราก็สวนกันไปสดๆสดสด สดสดไปเลย อืมอืมแล้วตีไม่เข้าเพราะว่าผมใช้เรือ ใช้เรือทหารอยู่นะครับไม่มี damage จากแมรี่นั่นเองปกติแมรี่จะโหดกว่านี้นะฮะ อืมตียังไม่เข้าเลยดู โอเคโดนมาอีก สามพันห้าร้อยแปดสิบ ครับสำหรับโมมงก้านะครับผม ลูกแก้วสีสดใสงดงามครับหม่นหมองมากๆเลย อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวล่วงมาเนี่ย อือหือล่วงไปเลยนะครับ drop โปสเตอร์ด้วยสำหรับโมมงก้านะครับผม เอาละครับ wave นี้ครับรู้สึกว่าจะ turn น้อยกันทุกคนเลยนะครับจะโดน damage เท่าไหร่ wave นี้ต้องเขาเรียกว่าอะไรกด perfect กันแม่นๆนิดนึงนะถ้าไม่แม่นเนี่ยมีสิทธิ์โดนสวนเลยนะครับผม เสีย เอช พี กันง่ายๆเลย อ้าวนี่ไงไม่แม่นไง ดูครับไม่แม่นไม่พอลูกแก้วตรงข้ามด้วยแบบนี้ครับ จะโดนคนละเท่าไหร่ว่าไปโอ้โห นะครับผมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะต่อคนน่าจะเป็นสีเหลืองที่ยิงเบากว่าเพื่อนนะครับนอกนั้นเป็นพวกพลปืนใหญ่ยิงแรงนั่นเอง โอเค ผ่านไปครับ สำหรับ wave ที่หกว่ายังไง เอาเลยครับผม ผมเจอกับ Secret State ครับ นี่ครับผมสำหรับอะไรนะโอนิกาโม่วะชื่อโอนิกาโม่นะครับ กินผล แมงมุมเข้าไปนะครับ เอาละครับผมเป็น อ่าทหารเรือ อ่าเรียกว่าอะไรเพลงแปดดาบนะครับ เพลงแปดดาบจัดมาเลยนะฮะมีแปดมือนั่นเองแปดขาจัดไปครับเราจะสู้ยังไง โดนล็อกไปแล้วหนึ่งคนนะครับ รู้สึกว่ารับการโจมตีกันหน่อยดีไหม <laughs> นะครับผมมา ชอปเปอร์ guard point แต่ผมจะเก็บทหารเรือทิ้งก่อนเลยนะ <laughs> รู้สึกว่า จะไม่ยอม โดน damage ขนาดนั้น กินเนื้อด้วย นี่ นี่ โอ้โห มีฮอกตีแรงมากสุดยอด เอาละครับผม ไม่โดน damage ไปฟรีเลยที่ turn หนึ่งนะ <laughs> เอาละครับ เจอกับ โอนิกาโมแล้วนะครับตีกันเลย ถึกไหม ถึกอยู่นะครับ Expert นะครับ ถึกอยู่นะครับ ลูกแก้วทองสีก็แล้ว ก็แล้วครึ่งหลอดเท่านั้นเอง มาครับ ใช้ท่าไม้ตาย แปดดาบครับ เพลงแปดดาบพันหกร้อยห้าสิบ อ่า จริงๆมันก็จะโดน สามพันสามร้อย เลยนะอ่ากันไว้ครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับผม จัดไปเลยสำหรับ Chopper Guard Point นั่นเอง แล้วก็มีการโจมตีทุกๆสอง turn หนึ่งครั้งนะครับผม ผมก็จะกินเนื้อโชว์ไป โอ้โห เกือบตายครับ มาเลย นะครับ กินเนื้อเรียบร้อยครับ ได้โปสเตอร์ด้วยนะครับผม รอบนี้จะได้โปสเตอร์ครบทุกคนไหมเนี่ยนะครับ คนสุดท้ายครับซึรุนั่นเองนะครับ อ่าสำหรับซึรุนั้นเก่งกาจแค่ไหนครับ ผมขอตอดเธอก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมจะยืนสู้กับเธอนานๆเนี่ยจะสู้ยังไงนะครับ เลือดมีอยู่ สามหมื่น ผมไม่แน่ใจว่าจะ พอไหม <laughs> นะครับผม ขอใช้ท่าไม้ตาย Black Blade Ship Cutter ของมีฮอกก่อนเลย โอ้โห โดนไป หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าเลยนะครับสำหรับอ่าซึรุครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่าไหร่เนี่ย ก็หนึ่งในสามประมาณประมาณนะ ก็เลือดประมาณ ห้าแสน เลยนะ นะครับผม สี่แสน กว่าๆนะครับ สี่แสน ปลายๆ เกือบ ห้าแสน สำหรับซึรุนะครับ จัดไปแล้วครับ จัดไปอีกครับ อาชูราดาบหมอกเงินเบิกทาง เอาต่อกันก่อนนะครับคุณผู้ชม เอาละฮะ ได้เวลารับ damage กันแล้วนะครับ White out แน่นอนครับ มาดูกันครับว่า turn นึงเนี่ย โดนสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ตีใครดี ตีซึรุนี่แหละเลือดเยอะสุดแล้ว <laughs> นะครับผม อือหือ ตีได้แปดหมื่นเองอ่ะ นี่ครับผม ความสามารถของซึรุครับ ในการ cleansing wash ครับ อือหือ เป็นกินผลซักล้างนั่นเอง เฮ้ย ทำไมคนเยอะขนาดนั้น โอ้โห มากันเต็มเลยนะครับ มาจากไหนน่ะ รู้สึกว่าเขาจะเรียกทหารเรือออกมายิงเรานั่นเองนะครับ โอ้โห แล้วฮิวลูกน้องเต็มหมดแล้วนะ นั่นครับ เขาจะฮิวลูกน้องทั้งหมดเลยครับคุณผู้ชม แล้วไอ้ที่ใช้ไปเมื่อกี้ โอ้โห เอาละครับ เริ่มตึงๆแล้วไหมครับคุณผู้ชม น่า นี่แหละครับความสามารถของซึรุนะครับ ถ้าเอาเธอไม่ลงก่อนเนี่ย รบกวนคุณผู้ชมเก็บลูกน้องก่อนจะดีกว่าครับ ไป เปลี่ยนเป้าหมายด่วนเลยนะครับ รู้สึกว่า ตีเธอทีละแปดหมื่นเนี่ย เมื่อไหร่จะตายนะครับ อ่ะ อือหือ ตีมิสเฉย โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้โห โดนอีก สามพัน นะครับ นี่เรามีเกราะป้องกันอยู่นะ จริงๆโดน หกพัน กว่าเลยนะ โอ้โห เจ้าบาสุก้านี่ไม่ใช่กากๆเลยนะครับผม เอาละฮะ งานงอกแน่นอนครับคุณผู้ชม มาใจเย็นๆ ค่อยๆตี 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 อือหือ อือหือ ร่วง Cleansing Wash อีกแล้ว นะ <laughs> ครับผม รู้สึกเขาจะกินเนื้อทุกสอง turn เลยนะครับ และผมโดน damage มาอีก ห้าพัน กว่า โอ้โห เจ็บ เจ็บมาก และดูลูกแก้วครับ สวยสันสดใสงดงามขนาดนี้ครับ ไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชม ฉะนั้นผมจะใช้ความสามารถของทาฟาก้ารอครับ รูม ชัมโบ เอาละครับผม ได้สล็อตอะไรมาบ้างนะครับ ได้เนื้อมาหนึ่ง ได้ ที เอ็น ดี มาสอง ได้ลูกแก้วใส่พลังทักษะมาสามครับ ตีใครดี แน่นอนครับ จะบาซูก้าโดนก่อนเลย <laughs> นะครับผม กินเนื้อด้วย โอ้โห กินไม่ได้ไม่เป็นไร perfect ก็ยังดี อืมหืม เอาแล้วไปตีซึรุทำไมนะ โอ้โห โดนยิงฟรีเลยครับ สองพันสองร้อย นี่ตัวโดดๆนะฮะ เอาเลยครับผม เพราะฉะนั้นผมจะใช้อาซูล่าไปก่อนเลย โอ้โห ต่อทุกทางเลยครับผม นี่ยืนสู้กันอย่างยื้อเลย อย่างยื้อเลยนะครับ ดูไว้เลยนะครับ ใคร damage ไม่รุนแรงพอเนี่ย เก็บลูกน้องก่อนดีกว่าครับ ซึรุนี่ฮิวเอาฮิวเอานะครับ รุนแรงด้วยนะครับผม เอาละกินเนื้อ กินเนื้อ กินเนื้อ อือหือฟาดดาบกันใหญ่ ฟาดดาบ เปลี่ยนเป้าหมาย โอ้โห กดมิดเฉยเลย อือหือเหลืออีกสองคนแล้ว อีกสองคนแล้ว อือหือฮิวเท่าไหร่ก็ไม่บอก โอ้โห ตีแปดพันกว่า แรงมากนะครับผม เอาละครับ ซึรุกับเราครับ ซึรุกับเราว่ายังไงครับ สนุกแน่นอนครับเกมนี้ครับ ฮิวด้วยนะครับ ถึกมากๆเลย อ่ะ ว่ายังไง <laughs> เหนื่อยแน่นอนครับเกมนี้ครับ อือหือฟาดกัน ฟาดกันดิ กดเกรดเกรดอยู่เนี่ยพี่บอย เออ อืม แบบนี้ดิ มาครับ Cleansing Wash อย่างเดียวเลยครับ ตีเท่าไหร่ครับซึรุคนเดียวครับ สี่พันยี่สิบ เลยทีเดียวนะครับผม รุนแรงนะครับ ไม่ใช่เบาๆเลยนะครับ สี่พัน เนี่ย เอาละครับ ผมมีเวลายืนสู้กับเธอนานขนาดไหนนะฮะ มา เจ็ดหมื่น โอ้โห ยิงกันเมื่อไหร่จะตาย มาเลย ไม่เคยหวั่น ไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว สู้ได้ มีเนื้อเยอะ เนื้อเยอะมาก เนื้อหมดแล้วก็ยังเกตอยู่ โอเค ห้าหมื่นหก Cleansing Wash อย่างเดียวเลยนะครับผม ฮิวเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห แบบ เมื่อไหร่จะตาย <laughs> เอานะครับผม ใครจะตายก่อนกันมาวัดดวงกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม ถึกมาก ค่าพลังป้องกันต้องสูงพอสมควรเลย แถมเรื่องของเรื่อง ฮิวได้ด้วยไง เอาเลยครับผม แปดหมื่นครับ อือหือ ลดเลือด ลดเลือดแล้วนะครับผม ไม่มีเนื้อเลย ไม่มีเนื้อเลย อืม ลูกแก้วตรงสีแบบนี้ครับ รู้สึกดีขึ้น เอ้า ขึ้นมายืนเฉยเลย นี่ฮิวแรงขึ้นไหมเนี่ย เลยครับผม แม่ อือหือว่ายังไงหนึ่งแสนแล้ว วู้ มาการ์ดพอยต์โอ้โหนี่วน skill ได้เลยนะ เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นความสามารถของซึรุอย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะครับ เรียกว่าเขาจะฮิวทุกๆสอง turn เลยนะครับ แล้วก็โจมตีเรามา สี่พันยี่สิบ หน่วยเลยทีเดียว โอ้โห ร่วงแล้ว โอ้โห นึกว่าจะต้มตีกันนานนะครับ จัดไปเลยนะครับผมสำหรับ <laughs> ซึรุระดับ Expert นั่นเองนะครับ เห็นชัดแล้วไหมครับคุณผู้ชมนะครับผมเตรียมทีมตีแรงๆมาเลยนะครับ รู้สึกว่า ทีมมาโก้แน่นอนครับ มาแรงที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็จะ drop คู่มือต่างๆ เอ้า มีคู่มือ เกียร์สามครับสำหรับ มังกี้ดีลูฟี่นั่นเองนะครับ โอ้โห เอาละครับผม อ่าและใครติดตาม การรีวิวตัวละครแล้วก็ติดตามได้เร็วๆนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับผม โอเคครับสำหรับระดับ Expert นะครับ แชร์กันหมดเปลือกแล้วนะครับสำหรับกลยุทธ์การโจมตีของซึรุนั่นเองนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ ทีมโซโลอาชูล่าก็เอาชนะได้ด้วยนะนะครับผมใช้เรือแมรี่ก็จะได้เร็วขึ้นนิดนึงนะฮะ จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้เรือทหารเรือหรอกผมทำให้มันเลือดเยอะเฉยๆเท่านั้นแหละ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอ่าอย่าลืมแชร์คลิปไปเพื่อนๆดูด้วยนะ และก็อย่าลืมกด subscribe ช่องผมไว้ด้วย จะได้เห็นตัวละครทุกตัวที่ผมจะหยิบมาดึงจุดเด่นอะไรจัดทีมยังไงจะได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ